สวัสดีครับสมพร Channel ครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปรบกวนเมตตากดติดตาม คำว่าติดตามอยู่ด้านขวามือใช้นิ้วจิ้มลงไปให้หายเป็นสีแดง จากนั้นก็กดไลค์โชว์นิ้วโป้งขึ้นแล้วก็กดแชร์ แชร์ลงกลุ่มแชร์ลงหน้าเฟซหรือแชร์ไปยังแพลตฟอร์มอื่น และก็ที่สำคัญอย่าลืมกดรูปกระดิ่ง เลื่อนขึ้นไปคำว่าทั้งหมด เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากหนูเวลาหนูลงคลิปวิดีโอนะครับจะมีการไปแจ้งเตือนหน้าฟีด YouTube ของ ทุกท่านเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะนำเรื่องราวของ แก่นของปกฉลากนะครับมาวิเคราะห์ให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับหน้าปกฉลากที่เกี่ยวข้องกันเลยก็คือนะครับจะมีนะครับเป็นหัวข้อข้างบนว่าการแก้ไขปัญหา การดำรงชีวิตของประชาชนนะครับเมืองหลวงสตรีทฟู้ดนะฮะ เดี๋ยวนะครับผมจะพาไปนะครับ ไปดูในหัวข้อนี้นะครับเพราะว่า มันต้องมีที่มาที่ไปนะครับก็เหมือนตัวเลขที่ผมลงหรือ แนวทางที่ผมลงนะครับก็มี ที่มาที่ไปนะครับมีเหตุมีผลนะครับ แล้วก็ไฮไลท์ที่สำคัญนะครับการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับก็จะอยู่ช่วงท้ายๆนะครับ ก็ใจเย็นๆนะครับค่อยๆดูกันไปครับผม เพราะว่านะครับการ จะ เขาบอกว่านะครับถ้าอยากได้ของดีนะครับก็ต้องขอให้ใจเย็นๆนะครับดูกันไปเรื่อยๆนะฮะ ก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวหนูจะเล่าที่มาที่ไปนะครับของการ นะครับแก้ไขปัญหาการดำรงชีวิตของประชาชนนะฮะ นี่นะครับก็คือภาพบรรยากาศนะครับการปรึกษาหารือนะครับการแก้ไขปัญหาชีวิตการดำรงชีวิตของประชาชนนะครับ ในรัฐบาลนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั่นเองนะฮะท่านผู้ชม เพราะว่านะครับในสังคมไทยนะครับก็มีทั้ง คนรวยนะครับคนจนนะครับ คนจนนะครับก็ต้องดิ้นรนนะครับคนรวยก็นะครับ ส่วนมากก็เป็นนักธุรกิจกันทั้งนั้นเลยนะครับท่านผู้ชมครับนี่นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับความเหลื่อมล้ำนะครับก็เกิดมาทุกยุคทุกสมัยนะครับ ก็การแก้ปัญหานะครับรัฐบาลก็พยายามนะครับมาตลอดนะฮะ ถ้าในความคิดของผมนะครับก็คือถ้า จะต้องการแก้ปัญหานะครับความยากจนให้หายไปนะครับแต่มันไม่หายหรอกครับแต่ว่าเราต้องแก้ที่ส่วนมากนะครับคิดเป็นร้อยละ จากประเทศไทยนะครับ100นะครับ คนรากหญ้านะครับจะมีอยู่ประมาณ 70% นะครับฉะนั้นการแก้ปัญหานะครับของคนรากหญ้านะครับต้องมาก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็น ทางด้านอาชีพนะครับเสริมสร้างอาชีพนะครับแล้วก็ ส่งเสริมนะครับสินค้าเกษตรให้กับประชาชนนะครับเพื่อให้สินค้าเกษตรสูงขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้นะครับก็เป็นนะครับความคิดของผมเองนะครับเนี่ยมุมมองของผมเองนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น 12 นโยบาย 12 หลักนะครับเร่งด่วนนะฮะในการแก้ไขนะครับความยากจนนะครับใน อาชีพต่างๆนะครับก็ตามนี้เลยนะครับ1 2 3 4 5 6นะครับนี่นะครับ7 8นะฮะ มาดูในส่วนของหัวข้อที่ 2 ที่บอกว่าสตรีทฟู้ดในเมืองหลวงนะครับสตรีทฟู้ดในเมืองหลวงนะครับประเทศไทยถือว่ามีแหล่งนะครับ ขายอาหารก็เป็นอันดับนะครับต้นๆเลยนะครับของโลกนะฮะ ไม่ว่าตรงไหนที่มีถนนนะครับจะมีรถเข็นการขายอาหารสังเกตได้เลยนะครับ เพราะว่านะครับเมืองไทยนะครับเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรอาหารต่างๆนานานะครับจึงมีการ นะครับขายอาหารอยู่กับทุกที่ที่มีเส้นทางไปละครับ เพราะว่าเรื่องปากท้องนะครับก็สำคัญนะฮะแต่ก็น่าเสียดายนะครับที่ประเทศไทยของเรานะครับ ไม่ได้ถูกยกย่องจากยูเนสโกนะครับว่าเป็นประเทศแห่งเมืองสตรีทฟู้ดนะครับแต่อันดับของเมืองสตรีทฟู้ดนะครับไปอยู่ที่สิงคโปร์นั่นเองครับเมื่อปีที่แล้วนะครับ 2563 นะครับประเทศสิงคโปร์นะครับได้ยื่นนะครับเรื่องราวของการเป็นสตรีทฟู้ดนะครับอันดับต้นๆของโลกเลยนะฮะ2 ปีซ้อนนะครับยูเนสโกจึงยกย่องให้กับประเทศสิงคโปร์นะครับเป็นเมืองแห่งสตรีทฟู้ดนะฮะประเทศไทยนะครับก็มีไม่แพ้นะครับประเทศใดในโลกเหมือนกันนะฮะ เพราะว่าอาหารประเทศไทยก็มีความเป็นเอกลักษณ์นะครับ เรื่องชื่อนะครับชื่อก็ดังไปทั่วโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของต้มยำกุ้งนะครับส้มตำนะครับนี่จะประมาณนี้นะฮะหรือแกงมัสมั่นนะครับไประดับโลกมาแล้วนะฮะ ต่อมานะครับเดี๋ยวมาดูเรื่องราวไฮไลท์ที่สำคัญกันก่อนนะครับไฮไลท์ที่สำคัญนะครับที่ผมนำมาฝากก็คือนะครับตัวนี้เลยนะครับท่านผู้ชม ตัว ปกฉลากนะครับงวดที่ผ่านมานะฮะก็ถือว่านะครับ7นะครับนี่นะครับ71นะครับถ้าใครจับดีๆนะครับมีโชคก็ถือว่าได้รับรางวัลกันไปเลยทีเดียวนะฮะ ตัวนี้นะครับเป็นข้อมูลที่ผมลงไว้นะครับในคลิปวิดีโอก่อนหน้านั้นนะฮะนี่ ถ้าใครนะครับมองนะครับก็จับคู่นะครับนี่ ก็ไปมีในรางวัลที่1เลยนะครับ ในส่วนของวันนี้นะครับผมจะพามาวิเคราะห์ในส่วนของหน้าปกตรงนี้เลยนะครับแปลออกมานะครับจากหน้าปกจะสังเกตนะครับว่ามีนะครับ มีทั้งหมดนะครับ5ท่านนะครับเป็น ผู้หญิง2ท่านผู้ชาย3ท่านนะครับแล้วก็มีรถนะครับเหมือนกับรถเมล์นะครับขสมกนะครับแล้วก็มีเลขอยู่ข้างบนนะครับที่ชัดเจนเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปวิเคราะห์นะครับลงกระดาษเพื่อความแม่นยำและดูชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับไปรับชมกันเลยครับ ที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับจากปกฉลากนะครับก็จะมี นะครับเป็นชาย3นะครับหญิง2นะครับ รถเมล์นะครับ1คันนะฮะนี่ เดี๋ยวนะครับคลิปนี้จะพามาวิเคราะห์ในองค์ประกอบนะครับรถเมล์นะครับที่มองเห็นนะครับตัวเลขตรงหัวรถกันเลยนั้นนั่นก็คือนะครับ ที่ผมมองเห็นนะครับเป็นคร่าวๆนะครับเหมือนกับ64นะครับ หรือ94นะฮะนี่นะครับ องค์ประกอบของรถเมล์นะครับก็ตามนี้นะฮะ ตรงหัวรถกันเลยนะครับ แล้วมาดูนะฮะองค์ประกอบของชายนะครับชายก็3นะครับ หญิงก็2นะฮะ รถเมล์ก็1คันนะครับก็1นะครับก็ตีได้เป็นดังนี้นะฮะ หรือจะจับสลับด้วยนะครับเป็น1 2 3นะครับก็ได้แต่เป็นเลขเรียงนะฮะ นี่นะครับ หรือจะจับแยกออกมานะครับเป็นนี่นะครับ2 3หรือ1 3นะครับก็ได้นะฮะ นะครับ เอาละครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นเรื่องราวข่าวสารเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะสุดท้ายนี้10 นิ้วประกบพนมมือนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ